CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง
วันที่ 26 เมษายน 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้รับการติดตามประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ทั้งหมด 4 ด้าน 12 ข้อ และนโยบายเร่งด่วน โดยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ซึ่งในการประเมินครั้งนี้ โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินนโยบายเร่งด่วน ในด้านการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ในการนำเสนอครั้งนี้ โรงเรียนได้นำเสนอการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพทั้งหมด 4 ด้าน 1. ด้านผลการดำเนินการของโรงเรียนคุณภาพ 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. การจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง 4. การพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา
CCN NEWS รายงาน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5